ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ ระหว่างรอการ สูบปลานะครับสูบน้ำนะครับผมก็มีหนูอยู่ข้างๆนะครับอยู่นี่เลยเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่เลย โอ้โหเจอแต่ทางเต็มไปหมดนะครับ เพิ่งขุดดินมาใหม่ๆด้วย นี่นะครับ โอ้โห หนูนี่น่าจะเป็นหนูเอ่อแม่ลูกอ่อนนะครับหนูตัวเล็กมีลูกนะครับลูกมันวิ่งนะครับตึกไปหมด ระหว่างรอนะ เอา ใช้วิธีการเทน้ำ อุ้ยออกแล้วนะผม <laughs> พูดเบื้องหน้าแต่หรอ <laughs> โอ้ย เขารู้นะครับผม ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
รุ่นไหนวะ
มาเข้ารูใหญ่หรือเข้ารูเล็ก <laughs> ออกแล้วนะครับ โอ้ออกเร็วมากเลย มันมีเยอะนะครับ เพราะว่าดูจาก
มะนาวก็ไม่เกินเลย มะนาวตอนไหน
ก่อนจะล่าง เอานะ ลุยกันต่อนะครับผมเฮ้ยผมแค่ลิ้นนึ น้ำทะลักนะครับ เอานะครับเดี๋ยวก็จะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละ ออกนั่นแน่ อืม เป็นกะเป็นกะผมแก๊ส ดีนะผมได้น้ำใกล้ๆนะครับ วันนี้ออกแล้วแล้วนี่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 อยู่ในรูอยู่ในรูนั่นนั่นนั่น อยู่ในรูอยู่ในรู มันอยู่ในรูเมื่อกี้หัวมันออกมาข้างนอกแล้วแหละ
ยึดไปด้วยก่อน
ไม่มันออกมาทั้งตัวเลยเมื่อกี้แต่ว่ามันออกอยู่ปากรู
ตายกันเพราะอะไร แต่ละเย็น
โอ้ เซียนนะ <laughs> โอ้ย <laughs> นั่นนั่นนั่นเอ้ยได้ไหม
ได้แล้ว
ได้เลยไม่ได้
ได้ ดึงออก
ไหน
เห็นไหม
รอให้น้ำลดก่อน <laughs> ไหนตา
เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนที่ไหน เออ
โอ้ยกะว่าถูกคอได้เมื่อกี้นี้
หายใจไล่อาบวะเอาเอาหายใจ
นู่นนู่นนู่นเฮ้ยเออ
กอนายอ่ะกอยกอนาย อ่ะเกยอ่ะตัว
นี่นี่โอ้จิงจกโอ้ตกใจหมดเลย
ตั้งตามนายแม่อะไรหรอจ้าตัวไอ้
ลูกลูกนี่แหละ
ลูกมันใช้ไปเรื่อยๆมันจะแตกรังแล้ว
นู่นนะครับ ลูกลูกหนูนะครับ
อ่ะใครไปปืนมาตัวเอง ไม่ใช่ตัวเดียวดอกเยอะแต่แต่ เอามาจับดอกมันไม่นักไอ้ตัวนะ มาแล้วมาจากนี้
เอาละครับ ได้ตัวหนึ่งแล้ว เรามาลุ้นกันอีกนะครับ ไปล่ะ
พอละมั้ง โอ้ลูกมันเยอะ แม่มันก็มีแต่มันไปอยู่ข้างในว่า แตกรังแล้วนะ ไอ้ต้องแปดตัวได้อย่างน้อย
เอาละครับเปลี่ยนจากเซียนแทงปลาไหลกลายเป็นเซียนแทงหนูแล้วนะ <laughs> โอ้
น้อย มึงจับจะแรงเลยบ่
อืม จากเซียนแทงปลาไหลกลายเป็นเซียนแทงหนู <laughs> ถูกแล้วดิ้ง <laughs> นี่นะครับตัวที่ได้นะครับเป็นลูกลูกหนูพุกนะครับ เอาไปเลี้ยงในพอดีเลย โอ้ หนึ่งรูก็มีหลายตัวแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะออกให้เยอะหรือเปล่านะครับ เอานะครับ หนูมันไม่ออกแทงไล่เลยนะครับแทงเหมือนกับแทงปลาไหลเลยนะ ถ้าถูกมาเนี่ยโอ้โห ถูกมานี่เป็นเรื่องเลยนะ
ปลาไหล
<laughs> นี่นะครับรูที่เราเทน้ำเมื่อกี้ เอานะ ได้เลยไม่ได้จะได้แค่ตัวเดียวหรือเปล่านะครับผม โอ้ทีมงานถอยกันแล้วนะครับเหนื่อยแล้ว อืม รูมันเยอะมันไกลนะครับผม น่าจะได้มาแค่ตัวเดียวเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ